ค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะค่ะก็นะคะเมื่อคุณคิดจะล้มเลิกความตั้งใจให้ถามกลับไปว่าเหตุใดจึงเริ่มต้นนะคะนับพนิพาหน้าเยี่ยมค่ะก็ขอบคุณนะคะโค้ชผู้ประกาศนะคะ นับเองนะคะเป็นนักธุรกิจเนาะอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะปัจจุบันก็เทรดปาล์มน้ำมันนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปาล์มน้ำมันทั้งหมดนะคะเราก็จะมีเทรดกันนะคะ แล้วก็นับเองก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็มีลูกที่น่ารักสองคนนะคะขอบคุณโค้ชผู้ประกาศค่ะโค้ชพี่เล็กนะคะอัญญพัฒน์เลิศวัฒน์มงคลแล้วก็โปรไอซ์ปนวัฒน์เลิศวัฒน์มงคลค่ะแล้วก็ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานนะคะโค้ชนะคะพี่เล็กนะคะโปรไอซ์โค้ชพี่ล่ำโค้ชพี่โน้ตแล้วก็โค้ช 5TUF System ทุกคนด้วยค่ะ วันนี้นะคะนับก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Nutripro ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ขายดีติดอันดับมายาวนานมากๆเลยนะคะและวันนี้นะคะเหมือนที่ เอ็ม ซี ได้บอกทุกๆคนไปเนาะว่าเฮ้ยแจ้งไหมว่า เดือนนี้โปรเกี่ยวกับ Nutripro จะเยอะมากๆเลยนะคะก็วันนี้นะคะก็มาทำความรู้จักนะคะกับ Nutripro ตัวพระเอกนะคะของเราเลยนะคะก็หลักๆนะคะนับเองค่ะเป็นคนหนึ่งเนาะที่มีปัญหาด้านสุขภาพแล้วก็หันมาใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและนะคะในส่วนของโรคเราโรคต่างๆเนี่ยมันเกิดจากความเสื่อมของร่างกายเพราะว่าเราเองเนี่ยส่วนประกอบหลักของร่างกายก็คือโปรตีนนะคะนับมีโรคต่างๆมากมายว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมเนาะหมอนรองกระดูกอักเสบนะคะเป็นโรคภูมิแพ้ไมเกรนกรดไหลย้อนนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะเป็นโรคเนื้องอกในมดลูกแล้วก็พังผืดปีกมดลูกค่ะด้วยร่างกายของเราอ่อนแอแล้วก็มีการสะสมไขมันอยู่ด้วยนั่นเองนะคะสุดท้ายค่ะเมื่อร่างกายเราอ่อนแอเซลล์เราอ่อนแอเนาะค่ะเราก็เจอกับร่องรอยมะเร็งปากมดลูกแต่ว่าเมื่อนับนะคะหันมาบริโภคสารอาหารที่มีคุณภาพทำให้ทุกอย่างนะคะตอนนี้สงบลงหมดแล้วนะคะปรบมือให้นับนิดนึงกดแปะๆให้เป็นกำลังใจให้นับด้วยนะคะขอบคุณค่ะก็นะคะตอนนี้ค่ะถามว่านะคะทำไมเราถึงต้องการโปรตีนนะคะเพราะว่านะคะร่างกายของเราค่ะประกอบไปด้วยโปรตีนนะคะมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเลยนะสมมุติว่าคุณมีน้ำหนักตัวนะคะประมาณแปดสิบกิโลกรัม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ ประมาณหกสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของโปรตีนทั้งหมดนะคะ โปรตีนนะคะทำไมเราต้องทานโปรตีนเพราะว่าโปรตีนมีประโยชน์ในการที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับกล้ามเนื้อนะคะของเราแล้วก็รู้สึกกระชับได้มากได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกสดชื่นได้อีกด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะโปรตีนนะคะเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของร่างกายอีกด้วยนะคะและโปรตีนนะคะบำรุงผิวพรรณของเราให้สดใสแล้วก็ลดลดเลือนนะคะลดเลือนลดการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะคะสังเกตดูว่าถ้าใครที่ทานโปรตีนได้เยอะหรือว่ามีการทานโปรตีนเป็นตัวเสริมอยู่แล้วเนี่ยผิวพรรณเขาจะดีมากๆและหน้าเขาจะดูเด็กมากๆนะคะแล้วก็เขาสำคัญมากค่ะโปรตีนนะคะในช่วงยุคโควิดอย่างนี้นะคะโปรตีนจะช่วยเรื่องของการเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะแล้วก็ลดผลกระทบต่อร่างกายที่เกิดจากความเครียดแล้วก็เชื้อโรครวมถึงสิ่งแปลกปลอมต่างๆได้อีกด้วยนั่นเองนะคะอีกเรื่องนึงก็คือ เสริมสร้างระบบประสาทแล้วก็สมองให้กับเราได้อีกด้วยเพราะว่าในส่วนของสมองเองของเราเนี่ยก็คือโปรตีนด้วยเช่นกันนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะว่าทำไมโปรตีนเราต้องการแล้วและโปรตีนจริงๆแล้วเนี่ยเขาคืออะไรเขาสำคัญยังไงกับร่างกายนะคะเขาคือองค์ประกอบสำคัญนะคะในทุกๆเซลล์ของร่างกายค่ะทั้งกระดูกกระดูกอ่อนกล้ามเนื้อผิวหนังเลือดนะคะหรือว่าเล็บของเราเส้นผมของเราเนี่ยก็ประกอบขึ้นจากโปรตีนเป็นหลักนะคะเพราะโปรตีนก็คือเป็นโครงสร้างหลักของร่างกายเลยก็ว่าได้นะคะส่วนในด้านการทำงานของร่างกายค่ะโปรตีนนะคะมีหน้าที่ซ่อมแซมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะและยังช่วยสังเคราะห์เอนไซม์แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายด้วยนะคะแล้วก็คงความสมดุลนะคะของของเหลวในร่างกายนะคะเสริมสร้างภูมิต้านทานอันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะปัจจุบันนี้ค่ะเราสามารถที่จะเสริมภูมิต้านทานเพื่อต่อต้านการติดเชื้อได้อีกด้วยนะคะแล้วก็ทำให้แผลของเราเนี่ยหายเร็วขึ้นเพราะเขาจะเป็นไปช่วยเรื่องของการแข็งตัวของเลือดแล้วก็ก่อก่อตัวของแผลเป็นให้มันหายเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะคะโอเค ร่างกายของเราในแต่ละวัยก็ต้องการโปรตีนที่ไม่เท่ากันอีกด้วยนะคะอ่ะในแต่ละวัยเราต้องการโปรตีนเท่าไหร่บ้างอ่ะลูกๆของนับเด็กๆที่กำลังเจริญเติบโตค่ะเขาต้องการนะคะโปรตีน หนึ่งจุดสอง กรัมหรือว่า หนึ่งจุดสอง เท่าของน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะคะส่วนผู้ใหญ่อย่างเราๆอ่ะแบบธรรมดาพื้นๆเลยก็หนึ่งกรัมนะคะต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะคะหญิงมีครรภ์นะคะหญิงให้นมบุตรอันนี้ต้องต้องการเยอะมากนะคะก็คือเขาจะได้โปรตีนต้องการโปรตีนเยอะมากๆนะคะก็คือคูณสิบเท่าไปเลยเพราะว่าเขาจะต้องผลิตน้ำนมให้กับลูกด้วยนะคะและผู้ที่ควบคุมน้ำหนักนะคะก็ตรงส่วนนี้ก็แนะนำไปเลยว่า หนึ่งจุดห้า เท่านะคะของน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเนาะและที่สำคัญในช่วงที่ต้องเสริมภูมิคุ้มกันค่ะร่างกายต้องการโปรตีนสอง เอ่อ สองกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองอ่ะอ่ะก็เกิดว่าใครน้ำหนักตัวหกสิบกิโลกรัมยกตัวอย่างน้ำหนักตัวหกสิบกิโลกรัมเราต้องการโปรตีนหกสิบกรัมนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่า คุณมั่นใจไหมนะว่านะคะในหนึ่งวันของคุณเนี่ยเราได้รับโปรตีนที่เพียงพอ ย้ำนะคะโปรตีนที่เพียงพอแล้วที่เพียงพอดีพอไหมดีพอหรือยังนะคะโอเคอ่ะถ้าเราเกิดการขาดโปรตีนขึ้นมานะคะเราจะมีอาการยังไงบ้างอ่ะให้สังเกตตัวเองเพราะบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเราขาดโปรตีนหรือเปล่าเอ๊ะเรามีอาการนี้หรือเปล่าเราได้โปรตีนเพียงพอไหมนะคะเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าคนที่ขาดโปรตีนอาการอันดับแรกเลยก็คือจะมีอาการหิวบ่อย นะคะมีการหิวบ่อยกินจุกกินจิกอยากกินนู่นอยากทานนี่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยโปรตีนเมื่อเราทานเข้าไปแล้วค่ะเราจะรู้สึกอิ่มแล้วก็รู้สึกอิ่มได้นานขึ้นด้วยนั่นเองนะคะและนะคะข้อสองค่ะอาการที่สองที่จะสังเกตได้ก็คือเส้นผมผิวหนังเล็บจะดูแย่เล็บจะเป็นร่องลึกผมจะร่วงเยอะผิวหนังจะดูเหี่ยวย่นแห้งกร้านได้ง่ายขึ้นนะคะแผลเป็นแผลที่เราเกิดอะค่ะจะหายช้านะคะอันดับสี่นะคะอาการที่สี่ก็คือรู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่ายรู้สึกเบื่อรู้สึกเพลียตลอดเวลาไม่อยากทำอะไรนะคะแล้วที่สำคัญนอนไม่หลับด้วยนะคะอาการขาดโปรตีนนะนอกจากนี้ค่ะยังเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ปวดตามข้อได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะคะ และยังมีอาการกระดูกเปราะได้อีกด้วยนะคะโอเคทีนี้เรามาดูว่าในอาหารที่เราทานแต่ละวันนะคะเราได้อะไรบ้างนะคะนอกจากโปรตีนแล้วนะนอกจากพลังงานแล้วนะคะเรายังมีไขมันแถมมาด้วยนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูก่อนข้าวมันไก่อาหารเบเบอาหาร basic ที่แบบเฮ้ยคิดอะไรไม่ออกกินข้าวมันไก่ก็ได้อ่ะข้าวมันไก่เรามาดูนะคะข้าวมันไก่หนึ่งจานนะคะสามร้อยกรัมพลังงานนะคะให้ไปห้า ห้าร้อยกว่ากิโลแคลอรี่โปรตีนได้ สิบเก้าจุดสี่ แต่ไขมันค่ะ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด กรัมแถมมาด้วยเต็มๆนะคะโอเคเรามาดูอ่ะคนอ่าข้าวหมูแดงข้าวหมูแดงสามร้อยยี่สิบกรัมพลังงานห้าร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่นะคะเพราะมีข้าวด้วยเนาะมีโปรตีนอยู่ สิบเก้าจุดเก้า กรัมและมีไขมันอีกสิบแปดกรัมแถมมา โปรตีนทั้งหมดที่เราทานนะคะเราจะมีไขมันแทรกมาด้วยแน่นอนติดตามมาแน่นอนอ่ะบางคนบอกว่าไม่กินอะไรอ่ะกินกินเส้นก็ได้ไม่กินข้าวแต่กินเส้นอ่ะผัดไทยค่ะผัดไทยนะคะหนึ่งหนึ่งจานเนาะพลังงานนะคะห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลแคลอรี่เนาะโปรตีนก็บอกบอกค่ะ สิบแปดจุดเจ็ด กรัมเนาะแต่ไขมันนี่มาพร้อมกับน้ำมันด้วยนะคะสามสิบกรัมนะคะก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนาะ พลังงานสามร้อยเก้าสิบเจ็ดโปรตีนได้มาแค่สิบ อ่ะข้าวกระเพราไก่คิดอะไรไม่ออกกินข้าวกระเพราไก่อ่ะพลังงานเพียบเลยนะคะห้าร้อยนะห้าร้อยโปรตีนได้สิบหกเองค่ะและไขมันมาอีกยี่สิบกว่าอันเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลนะคะเราได้โปรตีนเราได้พลังงานที่เหลือล้นและเราได้ไขมันที่เกินจำเป็นอีกด้วยนะคะโอเคทีนี้เรามาดูว่าแล้วนูตโปรของเราล่ะมันคือแหล่งโปรตีนที่ดียังไงบ้างนะคะ จุดเด่นแรกเลยของโปรตีนนะคะของนูตโปรเลยละกันนะคะเขาผลิตจากโปรตีนหลายแหล่งด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแหล่งจากนมวัวก็คือสัตว์นะคะถั่วเหลืองนอกจากพืชนะคะแล้วก็จากปลาก็คืออาหารทะเลนั่นเองนะคะแล้วก็มีคุณสมบัติในการย่อยแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายมากๆทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่โดยที่นะคะโปรนูติโปรหนึ่งซองนะคะให้โปรตีนมากถึงสิบกรัมนั่นเองนะคะก็ถือว่าไม่มีไขมันติดมาด้วยนะโปรตีนเพียวๆค่ะสิบกรัมนะคะเพราะโปรตีนที่มีคุณภาพค่ะหมายถึงแหล่งของโปรตีนที่ให้ปริมาณกรดอะมิโนจำเป็น ฟังนะคะกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนและมาจากหลายแหล่งเพราะร่างกายของเราเองค่ะต้องการกรดอะมิโนนะคะมันมีทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นที่จำเป็นก็คือเราต้องเราจำเป็นจะต้องบริโภคเข้าไปนะคะแต่ที่ไม่จำเป็นร่างกายจะผลิตขึ้นมาเองนะคะและเราจำเป็นต้องมีโปรตีนที่เพียงพอต่อร่างกายนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็โปรตีนของเรานะคะก็คือเป็นโปรตีน isolate soy protein นั่นเองนะคะมีปริมาณโปรตีนที่สูงนะคะโดยมีสัดส่วนโปรตีนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมีคุณภาพนะเมื่อเทียบกับโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะสามารถย่อยได้ง่ายกว่ามากๆนะคะแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะด้วยกระบวนการผลิตนะคะที่จำเพาะมากๆเลยนะคะทำให้นะคะ โปรตีนของเราเนี่ยมาจากนะคะวัตถุดิบที่มาใช้เนี่ย non จี เอ็ม โอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะคะองค์ประกอบนะคะของกรดอะมิโนจำเป็นนะคะก็มีความสำคัญด้วยเช่นกันต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะเขาจะมีไฟโตเอสโตรเจนอันนี้สาวๆฟังให้ดีนะเออไฟโตเอสโตรเจนตัวนี้ค่ะจะช่วยอะไรก็คือช่วยเรื่องการบำรุงผิวพรรณแล้วก็บำรุงกระดูกเนาะแล้วก็บรรเทาอาการของผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนได้ด้วยอ่ะเราเจอหนึ่งกลุ่มเป้าหมายแล้วเนาะอ่าต่อมานะคะมีสารนะคะ ไฟโตสเตอรอลและซาโปนินนะคะในปริมาณที่สูงมากๆซึ่งเขาจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ป้องกันโรคหลอดเลือดและหัวใจได้อีกด้วยนั่นเองค่ะต่อมานะคะ ในส่วนของอ่า สักครู่นะคะโอเคต่อมานะคะเขามีส่วนผสมนะคะจาก whey protein concentrate ด้วยก็คือจะมีปริมาณโปรตีนสูงนะคะโดยมีสัดส่วนโปรตีนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้นะคะประกอบด้วยกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นและจำเป็นนะคะด้วยการผสานเทคโนโลยีค่ะเรานะคะแตกต่างด้วยนวัตกรรมก็คือผลิตนะคะโดยการผลิต membrane filtration และ ion exchange technology นะคะทำให้นะคะโปรตีนของเราค่ะมีความบริสุทธิ์สูงมากๆเลยนะคะแล้วก็โปรตีนไม่เสียสภาพเพราะไม่ผ่านความร้อนนั่นเองนะคะที่สำคัญค่ะไม่มีสารตกค้างนะคะเมื่อเทียบกับการผลิตด้วยวิธีอื่นๆนั่นเองนะคะอันนี้คือจุดเด่นของโปรตีนของเราในข้อแรกนะคะข้อต่อมาค่ะจุดเด่นที่สองของเรานะคะเลือกใช้คอลลาเจนค่ะที่นะคะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ นะคะมีโมเลกุลเล็กนะคะมากถึงระดับสองนาโนถามว่าทำไมมันถึงเล็กขนาดนี้มันดูดซึมได้ง่ายด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะและก็ใส่ในปริมาณที่มีงานวิจัยแนะนำนะคะว่าหากคุณทานติดต่อกันนะคะจะช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ปรับผิวให้นุ่มและมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นอ่ะอันนี้ผู้หญิงชอบแน่ๆนะคะอันนี้นะคะของเราเนี่ยดูดซึมได้ง่ายมีคอลลาเจนเปปไทด์ด้วยนั่นเองนะคะกินแล้วผิวเด็กว่างั้นเถอะนะคะโอเคนะคะถ้าผู้หญิงนะคะคนเพื่อนๆคนไหนถูกใจนะคะกดแปะๆให้นับนิดนึงนะคะข้อนี้นะคะ โอเคค่ะต่อมาค่ะ fish collagen peptide ของเรานะคะเขานะคะเป็นคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนอ่ะมีความสำคัญยังไงบ้างคอลลาเจนค่ะเป็นโปรตีนสำคัญของผิวหนังเนาะเพราะว่าเขาอ่ะเป็นส่วนสปริงอะค่ะเป็นสปริงให้กับผิวหนังของเราให้มันความเด้งดึงตึงๆนะคะในผิวหนังชั้นผิวหนังแท้นะคะแล้วก็ต่อมาค่ะคอลลาเจนนะคะของเราเนี่ยมีปริมาณมากถึงหนึ่งในสามของโปรตีนในร่างกายด้วยนะเพราะว่าเขาจะทำหน้าที่เสริมความเรียบของผิวใครที่มีรอยย่นเยอะๆค่ะนั่นแสดงว่าเขาอ่ะได้รับคอลลาเจนได้รับโปรตีนไม่เพียงพอนั่นเองทำให้ผิวเขาเนี่ยเกิดริ้วรอยได้ง่ายนั่นเองนะคะโอเคแล้วคอลลาเจนของเราแตกต่างจากคนอื่นยังไงแตกต่างจากอย่างอื่นในท้องตลาดยังไงนะคะคอลลาเจนของเราค่ะสกัดสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะมีทั้งไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์ถ้าเป็นผู้หญิงหลายคนจะรู้ดีเรื่องของคอลลาเจนเพราะเขาจะต้องใช้ทั้งไดและไตร ไว้ด้วยกันนะซึ่งซึ่งจะเป็นการผ่านกรรมวิธีคัดสรรแล้วก็ผลิตนะคะด้วยโน้ตฮาวเฉพาะทางของ Optima นะคะซึ่งเขาจะมีขนาดโมเลกุลเนี่ยเล็กเพียงห้าร้อยดาลตันเท่านั้นอันนี้เราอาจจะไม่ต้องสนใจตัวเลขก็ได้แต่บอกได้เลยว่าเขามีทั้งไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์นะคะเมื่อเทียบกับคอลลาเจนจากแหล่งอื่นๆค่ะหรือแม้กระทั่งจากมามาจากแหล่งเดียวกันนะซึ่งขนาดโมเลกุลของเขาอะค่ะจะมีขนาดเล็กแล้วทำให้เราพอเราทานเข้าไปค่ะสามารถดูดซึมได้มากกว่าคอลลาเจนทั่วไปนั่นเองและที่สำคัญนะคะมันเป็นคอลลาเจนที่สกัดจาก scale scale คืออะไร scale scale คือเกล็ดปลานะคะถ้าเป็นภาษาภาษาปากผลิตจากเกล็ดปลาไม่อยากกินขึ้นมาทันทีแต่ปกติเนี่ยเราจะแบบเราให้พูดว่าผลิตจากสเกลของปลาทะเลน้ำลึกโอเคนะคะมันจะดูแบบเฮ้ยมันคือคอลลาเจนที่แตกต่างเพราะส่วนใหญ่เราอาจจะเคยได้ยินแค่สกัดมาจากหนังปลาเนาะแต่ของเราค่ะสกัดจากสเกลก็คือเกล็ดของปลานั่นเองและจะมีความสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้มากกว่าตัว skin ก็คือหนังปลา หนึ่งจุดห้า เท่าเลยนะคะและเมื่อเราทานติดต่อกันนะคะ ความดีของผิว นะคะจะเพิ่มสูงขึ้นโดยมีนัยสำคัญนะทำให้ผิวนุ่มขึ้นแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยนะจ๊ะเออนะคะอันนี้นับชอบมากเพราะนับจะทานเป็นประจำเหมือนกันนะคะ reset จริงๆเลยยันเซลล์บอกเลยนะคะโอเคจุดเด่นที่สามอันเนี้ยเป็นพระเอกของเขาเลยตัวเอกตัวชูโรงเลยก็คือเวลมูนเวลมูนคือชื่อของเบต้ากลูแคนนะคะเบต้ากลูแคนนะคะซึ่งเขานะคะมีงานวิจัยรองรับระดับโลกว่าสามารถช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็เลือกใส่ในปริมาณที่สูงที่สุดที่องค์การอาหารและยาอนุมัติให้ใช้อีกด้วยนะคะไม่ได้ใส่แบบกรุบกริบกรุบกริบนิดๆหน่อยๆนะคะห่อหนึ่งนะคะของเรานะคะมากกว่าสองร้อยห้าสิบแน่นอน นะคะโอเคเวลมูนนะคะเขาเป็นลิขสิทธิ์จากอเมริกานะคะตอนนี้จะเปลี่ยนและจะไม่ใช่ของไบโอเทอร่าและแต่เขานะคะคือเบต้ากลูแคนชนิดพิเศษที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานแล้วก็สามารถทำลายเซลล์มะเร็งได้เพราะเขามีงานวิจัยค่ะกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาทอยู่ใน Nutripro ที่เราทานกันอยู่นี่เองนะคะเรามาดูวิดีโอตัวนี้นิดนึงนะคะจะให้เห็นว่าการทำงานของเบต้ากลูแคนหรือเวลมูนเนี่ยเขาทำงานยังไงอันนี้คือร่างกายของเรานะคะ ร่างกายของเราก็จะมีทั้งเม็ดเลือดนะคะทั้งผิวหนังทั้งกล้ามเนื้อนะคะอันนี้นะคะอันนี้คือ เม็ดเลือดขาวนะคะที่ มีเชื้อโรคมาปลักต่างๆอ่ามามาทำให้เราเกิดแบบเกิด การติดเชื้อนู่นนี่นั่นนะคะมาเกาะเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วนะคะอ่ะตัวสว่างสว่างสว่างตัวนี้ เขาก็จะ มาเขาคือนิวโทรฟิลเม็ดเลือดขาวนั่นเองเขาจะมีหน้าที่เป็นทหารรักษาการกองทัพ เขาจะมีหน้าที่นะคะเป็นทหารรักษาการกองทัพและเมืองก็คือร่างกายของเรานี่แหละนะคะเขาจะรีบมีเรดาร์ค่ะเขาจะมีเรดาร์และเข้าไปตรวจจับเชื้อโรคนะคะแล้วก็ทำลายเชื้อโรคนั้นๆนั่นเองนะคะอันนี้คือเม็ดเลือดขาวธรรมดา เม็ดเลือดขาวธรรมดาอ่าแล้วก็เข้าไปจับนะคะและเมื่อนะคะ เราได้รับร่างกายของเราได้รับเวลมูนเข้าไป เม็ดเลือดขาวของเราค่ะ จะเหมือนกับได้ใส่เกราะเลยนะคะเขาจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็เขาเนี่ยจะมีความรวดเร็วมากขึ้นในการทำงานและตรวจจับเชื้อโรคและขจัดออกจากร่างกายของเราได้เองอ่ะเห็นไหมเม็ดเลือดขาวเราเรืองแสงเลยนะพอกินเวลมูนเข้าไปนะคะอันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นเนาะให้เห็นภาพว่าการรับประทานเบต้ากลูแคนหรือโปรตีนนูตริโปรของเราที่มีเวลมูนเข้าไปอะค่ะเห็นไหมว่ามันทำงานเร็วขึ้นมันวิ่งได้เร็วขึ้นเมื่อกี้มันค่อยๆวิ่งค่อยๆหาค่อยๆจับค่อยๆทำลายนะคะแต่เมื่อได้รับเวลมูนเข้าไปค่ะได้รับเบต้ากลูแคนเข้าไปอ่ะมันเท่ากับเหมือนกับเขาได้ใส่เกราะและกลายเป็นซุปเปอร์เม็ดเลือดขาวในการทำงานแล้วก็ขจัดเชื้อโรคออกจากร่างกายของเรานั่นเองนะคะโอเคนะเราไปสไลด์ต่อไปนะคะก็นะคะเวลมูนของเรานะคะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะเบต้ากลูแคนของเราช่วยเรื่องอะไรบ้างก็คือกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะลดอาการภูมิแพ้และไข้หวัดนับเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีภูมิตกแล้วก็มีอาการภูมิแพ้แล้วดีขึ้นนับก็ให้ลูกๆนะคะทานด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าอร่อยทานง่ายด้วยนะคะแล้วพวกเขาก็ดีขึ้นเนาะแล้วก็บรรเทาอาการติดเชื้อลดอาการอักเสบจากเชื้อต่างๆได้อีกด้วยนะคะแผลก็หายเร็วด้วยเนาะแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดเซลล์มะเร็งโดยทำงานร่วมกับมาโครฟาจเพื่อนะคะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับนิวโทรฟิล ในการค้นหาแล้วก็จับสิ่งแปลกปลอมเพื่อทำลายสิ่งแปลกปลอมร่างกายให้เร็วขึ้นเหมือนที่นับให้ดูภาพเมื่อกี้นับเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีร่องรอยมะเร็งปากมดลูกนับเลยกล้าพูดได้ว่า นูตริโปรของเราโปรตีนของเราแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนนะคะนับเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ทุกอย่างของนับสงบลงแล้วด้วยนะคะจุดเด่นที่สี่ค่ะเราเลือกใช้นะคะจาก skim milk นะคะ skim milk ของเรานะคะก็คือนมพร่องมันกลุ่มกลุ่มพร่องมันเนยนะคะแทน non dairy creamer เพราะว่าตัวนี้ค่ะมันจะเป็นไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายแต่ skim milk ค่ะมันจะมีความมันความนุ่มแต่ก็ไม่มีไขมันนั่นเองก็คือพร่องมันนั่นเองนะคะโอเคต่อมาค่ะจุดเด่นที่ห้าอันนี้ทำให้รสชาติของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นเขาไม่ได้ปรุงด้วยสารแต่งกลิ่นนะคะแต่เขาเลือกใช้ malt dry powder ก็คือผงเมาส์นี่แหละนะคะแทนการใส่สารปรุงแต่งนะเพื่อให้ผู้บริโภคค่ะได้รับประโยชน์จากวิตามินและแร่ธาตุที่อยู่ในเมาส์ด้วยมากถึงสิบแปดชนิดนะเราใส่ตัวเมาส์เลยนะไม่ใช่สารปรุงแต่งหรือกลิ่นที่แต่งกลิ่นเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมรสชาติอร่อยเฉยๆแต่คือ malt dry powder ด้วยนั่นเองอ่า powder ด้วยนั่นเองนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะใครชอบทานนิวตริโปรนะคะนับขอเก้าเก้าเก้านิดนึงนะคะทานนิวตริโปรทุกวันนะคะยกมือนิดนึงนะคะแสดงตัวตนนะคะขอเก้าเก้าเก้านิดนึงนะคะโอเคค่ะนูตริโปรของเราอ่าเรามารวมจุดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเขามีดีอะไรบ้างและแตกต่างจาก โปรตีนตัวอื่นในท้องตลาดยังไงเขามาคะผลิตจากนะคะ isolate soy protein นะคะเขามี fish collagen peptide จาก scale คือเกล็ดปลาและดูดซึมได้เร็วมากๆเขามีนะคะโปรตีนที่ดูดซึมได้เร็วนะคะจากนมวัว และเขามีเบต้ากลูแคนที่ชื่อว่าเวลมูนที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและทำให้เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรง นะคะซึ่งนะคะนูตริโปรหนึ่งซองค่ะให้พลังงานเจ็ดสิบนะคะกิโลแคลอรี่นะไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะโปรตีนหนึ่งซองของเราให้โปรตีนสิบกรัม นะคะถ้าเกิดว่าเรามีน้ำหนักหกสิบกิโลกรัมก็ทานหกซองก็จะพอดีหนึ่งเท่าตัวแต่ถ้าณปัจจุบันถ้าเป็นไปได้นะคะอยากให้ทาน หนึ่งจุดห้า ถึงสองเท่าจะดีมากๆเพราะจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะกลุ่มเป้าหมายเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะคุยกับลูกค้ายังไงเรารู้แล้ว Product ของเราโปรตีนของเรานูตริโปรของเราดียังไงเด่นยังไงนะคะเราก็ต้องมา list กลุ่มรายชื่อของเป้าหมายของเราดูนะคะว่ามีกลุ่มไหนกันบ้างนะคะกลุ่มแรกค่ะคนที่อยากมีผิวดีเพราะเมื่อกี้นะคะมีส่วนประกอบหลายตัวที่จะช่วยเรื่องของผิวความตึงของผิวความเรียบของผิวความนุ่มของผิวนะคะแล้วก็ซ่อมแซมนะคะเซลล์ของผิวเราด้วยทำให้ผิวเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นกลุ่มที่สองคนที่รักสุขภาพแน่นอนค่ะเขาจะเติมโปรตีนแล้วก็เติมสารอาหารให้ร่างกายของเขาเพียงพอแล้วก็มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะคะป่วยคนที่ป่วยง่ายอย่างเช่นกลุ่มผู้ป่วยหรือว่ามีอาการแบบภูมิคุ้มกันตกหรือว่าไม่สบายง่ายหรือแม้กระทั่งเด็กๆอะค่ะก็สามารถทานได้นะคะมีชีวิตที่เร่งรีบบางทีเนี่ยอาจจะแบบกินกับข้าวกะเพราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าข้าวกะเพราเนี่ยมีไขมันมามาด้วยข้าวมันไก่มีไขมันบวกมาด้วยนอกจากได้โปรตีนแล้วนะคะและพลังงานที่ล้นเหลือแล้วนะคะดังนั้นค่ะคนที่มีชีวิตเร่งรีบและทำงานแบบ ต้องแบบเป็น working ตลอดเวลาค่ะเขาสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยพกใส่ซองแค่หาน้ำชงในขวดเสร็จแล้วก็เทดื่มได้เลยนะคะซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะก็จะช่วยลดลดเรื่องความยุ่งยากวุ่นวายในการที่จะหาอาหารเข้าเข้าสู่ร่างกายนะคะแล้วกลุ่มหนึ่งคือเป็นคุณแม่กลุ่มคุณแม่ที่มีลูกๆหรือคุณพ่อก็ได้บอกว่าเฮ้ยเราอยากให้ลูกเราแข็งแรงเนาะช่วงเนี้ยไม่รู้จะ onsite หรือ on ไม่รู้จะ onsite หรือออนไลน์กันแน่เนาะถ้าเกิด onsite เมื่อไหร่เราก็เป็นห่วงเมื่อนั้นนะคะจะดีกว่าไหมถ้าเราจะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเขาตั้งแต่เนิ่นๆเพราะเขาไม่สามารถฉีดวัคซีนได้นะคะและเขาก็ต้องออกไปสัมผัสกับเพื่อนๆที่เขามีครอบครัวที่แบบเราก็ไม่รู้ว่ามีเชื้อไวรัสโควิดติดมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็แบบเด็กๆอะค่ะจะมักจะป่วยง่ายเนาะป่วยบ่อยเพราะภูมิของเขายังไม่ยังไม่เยอะมากนะเราก็เสริมภูมิคุ้มกันตัวนี้ค่ะด้วยการให้เขาทานโปรตีนนูตริโปรตัวนี้แหละทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงแล้วเตรียมความพร้อมให้กับเขาก่อนที่จะไป onsite กันนะคะโอเคต่อมานะคะเราจะคุยยังไงนะคะกับนูตริโปรเรามีสี่ step ในการโปรโมทให้ฟังค่ะก็คือว่าเราต้องบอกให้เขาน่าสนให้ให้เขารู้สึกสนใจก่อนว่ามันน่าสนใจยังไงนะคะอ่ะกูอาจจะพูดว่าเฮ้ยแต่ก่อนเราก็เลือกกินเหมือนกันแต่เวลาเร่งรีบอะหาทานยากมากๆเลยอะของมีประโยชน์แล้วแบบสะอาดแล้วก็แบบได้ครบมื้อครบหมู่เอ้ยแต่พอมาอ่านข้อมูลนูตริโปรนะเราเลยลองดูนะคะต่อมาค่ะเราต้องให้คุณค่า ให้คุณค่าบอกว่ายังไงหนึ่งซองนะเพื่อนมีโปรตีนตั้งสิบกรัมเลยนะราคาแค่แปดสิบบาทเองคุ้มสุดๆเลยปกติอะเรากินข้าวจานละห้าสิบบาทแล้วโปรตีนน้อยมากๆว่าป่ะแล้วเมื่อกี้นี่บางทีบางจานมีไขมันแถมมาอีกโอ้โปรตีนไม่พอด้วยต่างหากนะคะ ต่อมานะคะเมื่อนะคะเราบอกให้เขาสนใจแล้วว่ามันน่าสนใจยังไงนะคะเราให้คุณค่าแล้วว่า Nutripro ของเรามีโปรตีนถึงสิบกรัมราคาเหมาะสมมากๆนะคะแล้วต้องเราต้องกล้าบอกเงื่อนไขว่าเฮ้ยลองทานดูสักหนึ่งเดือนแล้วแกจะชอบมากๆเลยเพราะว่าการทานระยะสั้นนะคะจะเห็นจะเห็นผลไม่ค่อยชัดอยากจะให้ทานสักหนึ่งเดือนแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ยร่างกายของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยที่เราจะรู้สึกได้เลยนะคะให้เขาลองทานหนึ่งเดือนนะคะและสุดท้ายค่ะใส่ call to action ให้เขาเฮ้ยเชื่อเราลองกินแล้วจะติดใจเฮ้ยอร่อยมากๆเลยแถมได้ประโยชน์ด้วยง่ายๆนะแค่ฉีกเทดื่มไม่ถึงสามนาทีก็เสร็จแล้วง่ายสะดวกกับเรามากๆเลยแล้วสะอาดด้วยปลอดภัยด้วยเออดีกว่าไหมอ่านะคะเนี่ยนี่คือการโปรโมทของ Nutripro เพราะเรามีรายละเอียดของเนื้อหาแล้วนะคะเมื่อกี้ว่าเฮ้ยของเราเด่นยังไงแตกต่างยังไงนะคะแล้วเราก็โปรโมทแล้วคุยกับผู้มุ่งหวังของเราลูกค้าของเรารายชื่อของเราที่มีอยู่ในมือนะคะ